คลายเส้นน่องหน่อยอ่า ใช้ฝ่ามือ
คล้ายๆกันก็เอารอๆหน่อย อ่าใครคู่หลวงพ่อ ไปเข้าน้ำมาพ่อนอนเลยนอนพักผ่อนเลยก็ได้ เพราะไม่มีคู่
ว่ามีคู่ไหมครับ เนี่ยเข้าน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีคู่เหรอวันนี้
เข้ามาแล้วครับ
เออไม่มีเดี๋ยวจับให้เลย
ได้นะครับ
นี่คู่หนึ่งใช่ไหม
ครับยังเข้าน้ำอยู่ครับ
อ่ะเอาเลย
เอาเลยเอาเลย อ่าอมอมรอบหนึ่งครับหายใจเข้า โอ โอเค เช็คส้นเท้านะครับ ตรวจเช็คส้นเท้านะครับ ต่อไป ครับ เช็คส้นเท้าเสร็จ
พ่อบอกจะใส่เกง
เช็คกระดูกสันหลังนะครับ
หาไม่เจอครับ
โอเค ใช้มือขวาจับคอปก นิ้ว ซ้ายนะครับ
มือขวาทำสองนิ้วรูป
ไปนะครับ ไม่ต้องกดแรงครับความรู้สึกครับใช้ความรู้สึก โอเคต่อไปนวดคลายกล้ามเนื้อหลังนะครับ
จากล่างขึ้นบนนะครับ
โอเคถ้านวด มะพร้าวนะครับขูดมะพร้าว
สิบหกครั้ง
ขูดมะพร้าวนะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ใช้สามนิ้วมือเลยนะครับโอเค เหมือนคลื่นทะเลครับเราทำเหมือนคลื่นทะเล นะครับ โอเคต่อไปสลับด้านนะครับ สลับด้านคลาย
ส่วน
ขึ้นลงได้เลยนะครับขยับขึ้นขยับลงได้ ต่อไปขูดมะพร้าวนะครับ ขูดมะพร้าว ใครที่ลืมหันซ้ายหันขวาได้นะครับ นะ ดู ขูดมะพร้าว
แล้วก็
โอเคต่อไปนวดแป้งนะครับ โม่แป้ง
แป้งอยู่แล้ว
อ่าโม่แป้ง
โมแป้งอยู่แล้ว แบบปาก
พึงเลยครับอ่าโม่ หมุนหมุนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ไม่แรง
หมุนไปทางซ้ายทางขวาได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ขึ้นลงนะครับ
เรียนนะครับ ไม่แรง ไม่แรง น้ำหนักมันลงมาตรงนี้
โอเคต่อไปจัดคอท่านอนคว่ำนะครับ มาอยู่มุมด้านขวามือเราก่อนนะครับโอเค หันหน้าคนป่วยมา
ให้
ตรง
องศาสอง
ตรงตรงตัวเราครับ มุมอ่า โอเค ได้ครับ มือเป็นกากบาทครับโอเคครับจัดเลยครับผมปึ๊บ อืมอืมอีกต้องหันหน้ามาทางเรา หันหน้ามาทางเรา กับหันหน้าเนี่ยทำทางข้างอ่าโอเคถูกต้องครับ หนึ่งสองสาม รอไปแรง อ๋อโอเค
ได้
โอเคทำสองด้านเลยนะครับอ่าหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าจัดเสร็จเอาอีกข้างหนึ่ง
ถ้าเรายืนแรงนะ
โอเคต่อไปเทพนมไร่ครับเดี๋ยวรอเครื่องแป๊บนึง อ่า ต่อไปเทพนมนะครับอ่า วางหน้า อยู่ อยู่เหนือศีรษะอ่ากด ทำเทพนมกดอ่าหนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ โอเคต่อไป ผีเสื้อครับผีเสื้อ ผีเสื้อ อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่อยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายอ่าอ่า ท่าผีเสื้อโอเค วาง วางหมุน กด กระแทกอ่า วางหมุนกดกระแทกเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ลงน้ำหนักแรกอ่า
แต่ว่ามันมันเคยโดนกันมาแบบ
โอเคต่อไป ถ้าจับเอวท่านอนคว่ำครับท่ายิงธนูครับผม ท่ายิงธนูอ่าสอดมือเข้าไป จับหน้าขาอ่าโอเคยกขึ้น กวาดยิงปุ๊บกดตรงตรงเอวเอวสี่เอวห้านะครับ ปุ๊บกระตุกนิดหน่อย ครับ อ่า
แต่หากางเกงไม่เจอ
อ่า แล้วก็
ช่วงนี้เดินทางบ่อยแถวพรรษา
ปึ๊บ โอเค สลับข้างครับผม
โชคดีที่จับคู่หลวงพี่นะ เป็นกางเกงกางเกงชำนาญพระเลย อ่าอ่าอ่า
สาม หรือถ้ายังเอามาจาก สองสาม
อ่า
อันตราย
ยืดไม่เต็ม ยืดไม่เต็มเลย
โอเค ต่อไปกด จุดเวยจงนะครับ อ่า พับ กดจุดเวยจง ตรงกลางนะครับข้อพับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ยัง อ๋อ เดี๋ยวเขาเอา เอาท่าเก่าครับ เดี๋ยวค่อยเสริม
เออนอนคล่องเก็บให้หมดเลย
ครับ
ท่าตุรกีกับท่าผีเสื้อ
โอเค กดจุดเวยจงเสียบ
คอเลยคอเลย
อ่า ท่า ท่านี้จะเสริมไป ไปเป็นท่า ท่าเสริมเมื่อกี้นะครับ ที่ยก ยกอะไรนะ หัวเข่าลองนะครับ จับข้อเท้า เขย่า เขย่า แล้วก็ดึง ดึงขึ้น กระตุกขึ้น
กระตุกหน่อยกระตุกขึ้นหน่อย
เนี่ยครับ
จับเข่าด้วย
เห็นไหม เนี่ย โอเค ได้ไหมครับ อ่า โอเค ถ้าคนไหนมี มีปัญหาข้อเท้าพลิกหรือว่าอะไร มันก็จะดังก๊อกเลยนะครับ เนาะ ปึ๊บ เอา เอาอีกข้างหนึ่ง โอเค กดจุดเวยจง จับเหมือนข้าวต้มมัดนะครับ ดึงปึ๊บ ตรง ตรงน่องเลยครับ อ่า ได้ได้ครับ ใช่ใช่ครับ อ่า อ่า ดึง ดึงขึ้น โอเค อีกข้างหนึ่งกดจุดเวยจงก่อนครับ โอเค กดจุดเวยจง
ทำพร้อมเพรียงกันมากสวยมากเลย
โอเค กดจุดเวยจง อ่า เสียบคอหมูแล้วก็ กดด้านซ้ายด้านขวานะครับ ต่อไปเอาเข่า เอาเข่าค้ำยกขึ้นโอเค
ตรงๆก็จะดังขึ้นมา
โอเคต่อไปอันอ่า
ลั่นไหม
เราจะลองอ่าใช้เท้าเตะส้นเท้านะครับอ่าขึ้นไปบนบนเตียงเลยครับ
ประคอง
อ่า อ่า ไม่ร่วงไม่ร่วงครับยืนยืนอ่ายืนขึ้นอ่า อ่าหลวงพ่ออ่าใครถ้าเตียงไม่พอให้เขาขยับ ไปด้านบนหน่อยหนึ่งก็ได้อ่า ดูดูดูเตียงสูงนะครับอ่าเตะเตะประมาณสามทีนะครับอ่า
พระพุทธพระธรรม
ล็อกล็อกนิ้วหน่อย อ่าล็อกล็อกตรงปลายนิ้วหน่อยนะครับ
ตรงๆมีได้ทั้งเข่าด้วย
อ่า บางบางทีมันจะดิ้นนะครับเนี่ย บางทีมันจะดิ้นนะครับเนี่ยจับ เหยียบเหยียบฝ่าเท้าคลายฝ่าเท้าให้เขานิดหน่อยนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บล็อก ล็อกนิ้วโป้งก่อน
ไม่ไม่
ล็อกนิ้วโป้งไม่ให้มันดิ้นเสร็จปุ๊บ
แล้วแล้ว
เตะ หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ใช่
สอง สาม
เอา
อ่า ครับ
เท้าเท้า
อ่าครับ
เท้า
เหยียบเหยียบเสร็จปุ๊บล็อกนิ้วโป้งนิดหน่อยเตะ หนึ่งสองสาม ครับผม
ไม่เลี้ยงให้จับ
อ่า มันถ้าใครใครถีบมันจะปี๊ดขึ้นสมองเลยนะครับมันมันเป็นกระตุ้นนะครับกระตุ้นปลายประสาท <laughs> โอเคนะครับนั่น ใช้ใช้ไอ้ตรงเนี้ยครับเนาะ ใช้ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคพอพอขึ้นไปเราต่อท่าอันตุรกีได้เลยนะครับอ่า
ผีเสื้อผมก็ได้เนาะผีเสื้อสะโพกอ่ะ
มันขึ้นแล้วครับขึ้นขึ้นขึ้นท่าตุรกีก่อนครับอ่าใช้ อ่าคนป่วยทำทำ
ตุรกีกันตุรกีกัน
เนี่ยเอา ก้มลงก้มมืออ่าโอเคครับ ยก ต้องล็อกให้แน่นอ่าครับขยับ ทำอันนี้สูงสูงอ่าล็อกอันนี้หนีบหนีบนี่อ่าโอเคอ่าโอเคครับ ก้มหัว อันนี้หนีบอ่าก้มหัวลงลงลงคิดคิดอะไรคิดนี้ได้ไหมก้มก้มก้มหัวลงนิดนึงอ๋อได้แค่นี้โอเค แล้วก็ใช้เทพนมนะครับอ่า อ้าอ้าอ้าขานิดหน่อย อ้าอ้าขาให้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 เขาอ่าพี่ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมานิดนึงโอเคครับยกตัวโก่งตัวเราขึ้นไป กระแทกนะครับเหมือนเหมือนท่าเทพนมเมื่อกี้นะครับโอเค
อ่านั่นเห็นไหม
ใช้น้ำหนักได้เลยครับอ่าน้ำหนักแรงได้เลย ครับ น้ำหนักปึ๊บ ได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลองลองลองก้มก้มก้มหัวนิดนึงก่อน เนี่ยก้มหัวโอเคบีบ อ่าครับเอากระนี่เปิดช่อง กระแทกลงแรงๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคไหมอ่าลั่นไหมครับ ลั่นไหม ไม่ลั่นเลย <laughs> น้ำหนักยังไม่ถึงอ่าต้องแรงนิดนึง อ่าโอเคครับ ใช่วางวางอ่าใช่ใช่ดันดันกด โอเคไหมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้ได้ เมื่อเมื่อวานเมื่อวานดูแบบ ไหล่ไม่เท่ากันนะครับแต่วันนี้ดูเริ่มดีขึ้น โอเคต่อไปถ้าอ่าจับจับผีเสื้อตรงก้นกบเอ่อตรงสะโพกนะครับอ่ายก อ่าสัก อ่ายกอ่าถ้าผีเสื้อเนี่ยครับดูดูอ่ายกขึ้นสูงสูงใช้ผีเสื้อตรงตรงตรงเบ้านะครับเบ้าขานะครับ อ่า ปึ๊บ บางทีทีขามัน หลวงหลวงพ่อจะนี่ละ เดี๋ยว <laughs> มัน มันเป็นไรลืมเอาผ้ามามันปิดให้ ได้นะครับโอเค เอา บางทีไอ้ไอ้ตรงเนี้ยบางทีอ่าคนที่แบบ อ่าข้อต่อมันเคลื่อนอยู่อะนะครับ เป็นท่าผีเสื้อท่าผีเสื้ออ่า บิดครับบิดหมุนหมุนอ่ะปึ๊บกดกระแทกครับปึ๊บโอเค หมุนนิดหน่อยโอเคครับ ได้ไหมได้โอเคได้ได้ครับแต่พยายามบิดนิดนึง บิดนิดนึง บิดไปทางไหนก็ได้ซ้ายว่าขวาก็ได้ ต้องต้องบิดต้องบิดนิดหนึ่งเพื่อล็อกให้กล้ามเนื้อมันล็อกอ่า อืม ปึ๊บ อ่าโอเคได้ได้ได้ โอเคสลับข้างแล้วนะครับสลับข้างยัง
อ้าวอีกข้างหนึ่งเอาให้หมดเดี๋ยวจะนอนหงายแล้ว
อีกข้างหนึ่งครับปึ๊บ
ข้างหนึ่งไม่เป็นไร ได้แค่นั้น
ปึ๊บ
ใช่ประมาณนั้นแหละสัญญาณสองสัญญาณสาม
ปึ๊บโอเคใครทำเสร็จนอนหงายเลยครับนอนหงายรอรอเพื่อนแป๊บหนึ่งโอเค เอาห้าเออปิดหน่อย
นอนหงายเลยนอนหงายเลยนอนหงายรอเลย
โอเค นอนหงายรอเสร็จปุ๊บหนึ่งเช็คเช็คคลายกล้ามเนื้อก่อนนะครับผมอ่าใครใครนอนหงายเสร็จอ่าเช็คคลายกล้ามเนื้อคอนะครับ เช็คคลายกล้ามเนื้อคอ
ไปด้านบนบนหัว